เจริญพร ตั้งใจรับพรพระกันนะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีทั้งหลายที่คุณโยมได้สั่งสมมา ขอให้คุณโยมจงมีแต่ความร่ำรวยรุ่งเรืองสว่างไสว จะหยิบจะจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม สมบัติไหลมาเทมาทั้งยามหลับยามตื่น จะตักเท่าไรก็ไม่หมดจะใช้เท่าไรก็ไม่พร่อง ให้เพียบพร้อมบริบูรณ์ทั้งกายและใจ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่รู้จักป่วยไข้ โรคภัยก็ให้หายได้เร็วไว อันตรายใดๆก็อย่าได้มาแผ่วผ่าน ให้มีแต่ความสดชื่นเบิกบานไหวพริบปฏิภาณว่องไว ดวงปัญญาสว่างไสว เมื่อปฏิบัติธรรมคราใดก็ให้มีใจผ่องใส เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย โดยเร็วพลันเทอญ เจริญพร ตั้งใจรับพรพระกันนะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีทั้งหลายที่คุณโยมได้สั่งสมมา ขอให้คุณโยมจงมีแต่ความร่ำรวยรุ่งเรืองสว่างไสว จะหยิบจะจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม สมบัติไหลมาเทมาทั้งยามหลับยามตื่น จะตักเท่าไรก็ไม่หมดจะใช้เท่าไรก็ไม่พร่อง ให้เพียบพร้อมบริบูรณ์ทั้งกายและใจ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่รู้จักป่วยไข้ โรคภัยก็ให้หายได้เร็วไว อันตรายใดๆก็อย่าได้มาแผ่วผ่าน ให้มีแต่ความสดชื่นเบิกบานไหวพริบปฏิภาณว่องไว ดวงปัญญาสว่างไสว เมื่อปฏิบัติธรรมคราใดก็ให้มีใจผ่องใส เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย โดยเร็วพลันเทอญ เจริญพร ตั้งใจรับพรพระกันนะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีทั้งหลายที่คุณโยมได้สั่งสมมา ขอให้คุณโยมจงมีแต่ความร่ำรวยรุ่งเรืองสว่างไสว จะหยิบจะจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม สมบัติไหลมาเทมาทั้งยามหลับยามตื่น จะตักเท่าไรก็ไม่หมดจะใช้เท่าไรก็ไม่พร่อง ให้เพียบพร้อมบริบูรณ์ทั้งกายและใจ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่รู้จักป่วยไข้ โรคภัยก็ให้หายได้เร็วไว อันตรายใดๆก็อย่าได้มาแผ่วผ่าน ให้มีแต่ความสดชื่นเบิกบานไหวพริบปฏิภาณว่องไว ดวงปัญญาสว่างไสว เมื่อปฏิบัติธรรมคราใดก็ให้มีใจผ่องใส เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย โดยเร็วพลันเทอญ